สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่กำลังติดตามคลิปอยู่นะครับ นี่คือต้นมะม่วงหิมพานต์หน้าบริเวณสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองครับ ต้นใหญ่มากนะครับ อายุน่าจะหลายสิบปีครับ ดูกิ่งก้านสาขาของมันนะครับ พุ่มใหญ่แล้วก็กว้างนะครับ แผ่คลุมในรัศมีนะครับ โดยเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของทรงพุ่มไม่น่าจะน้อยกว่า 20 เมตรครับ ครับมีการตกแต่งแล้วก็แตกทรงพุ่มขึ้นมาใหม่นะครับ แตกกิ่งขึ้นมาใหม่แต่ว่ากิ่งขนาดนี้นะครับ โตมากๆ นี่อยู่ที่หน้าสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรที่ 3 จังหวัดระยองครับ มะม่วงหิมพานต์ ดูที่โคนต้นอีกครั้งหนึ่ง เดินดูรอบทรงรอบต้นนะครับรอบต้น กิ่งนะครับ โอ้ใหญ่มากครับ นี่บริเวณข้างล่างนะครับใต้ทรงพุ่มครับบริเวณใต้ทรงพุ่มโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ